ดังนั้นต้นกล้วยต้นอ้อยจึงเป็นไม้มงคลนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์งานแต่งนะคะ จัดงานแต่งงานครั้งใดที่ใดนะคะ ต้องมีต้นกล้วยต้นอ้อยมานะคะ ถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ เครื่องของขันหมากประกอบไปด้วยขันหมากเอกและขันหมากโท นะคะ เครื่องของขันหมากวางพร้อมเพรียงแล้วนะคะ ทีมงานนะคะได้เตรียมในการถ่ายทอดสดนะคะ เปิดไลฟ์สดได้เลยนะคะ ขออนุญาตมีการถ่ายทอดสดนะคะ ทีมงานไปดูทางบ้านเจ้าสาวเลยนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะนะคะ ท่านยืนเดินมาเป็นคู่นะคะ สักครู่เดียวนะคะ อีกสักครู่เดียวเมื่อได้เวลาฤกษ์งามยามดี เราจะได้พร้อมนะคะ เครื่องของขันหมากโดยพร้อมเพรียงต้นกล้วยต้นอ้อยขนาบข้างเจ้าบ่าวมา จากนั้นจะมีขันหมากเอกนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ สินสอดทองมั่น พานขันหมากเอก พานแหวนนะคะ เจ้าบ่าวถือพานธูปเทียนแพเข้ามา แล้วก็ขนมมงคลนะคะ 9 อย่างทองหยิบทองหยอดฝอยทอง เม็ดขนุนจ่ามงกุฎเสน่ห์จันทองเอกขนมชั้นนะคะ ขนมถ้วยฟูหรืออารัวก็ตามได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วจากนั้นก็จะมีขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะใหญ่นะคะ ชื่อเสียงโด่งดัง ขนมโกปลานะคะ อุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขนมจันอับนะคะผลไม้อีกนานาชนิดเรียกได้ว่ามีแต่เครื่องของอันเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เราเช็คบ้านเจ้าสาวนิดนึงนะคะ ว่าครอบครัวเจ้าสาวพร้อมเพรียงหรือยัง เมื่อครอบครัวเจ้าสาวพร้อมแล้วนะคะ พิธีกรจะได้ขอครอบครัวเจ้าบ่าวท่านใดนะคะ ท่านใดที่สะดวกในการโห่มีไหมคะ บ้านเจ้าบ่าวมีใครโห่เก่งไหมคะ มีใช่ไหมคะ พอได้ นี่ออกตัวนะคะเนี่ยพอได้ นะคะ